ตี้เดี๋ยวเฮ้ยท้าตีท้าต่อยเว้ยใช้กำลังเว้ยมึงดูเด็กคนนักเลงเลยใช่ไหมไม่เอาผมเป็นสู้คนหรอกครับพี่ชนะก็ได้ครับ <coughs> แมนซิตี้ชนะก็ได้ครับแมนซิตี้เก่งที่สุดแล้วครับ ผมผมแพ้ก็ได้ครับผมไม่สู้ครับ ผมเป็นแฟนมาดริดแต่ว่าผมผมผมเชียร์มาดริดด้วยใจครับผมไม่ใช้กำลังกับใครครับ เชื่อค่ะแต่พอดีมีคนต่ออยู่จะรีบขายค่ะ โอเค เฮ้ยชิโร่อยู่ไหนเนี่ยสัตว์
กระดาษครับลุง
กระดาษเราเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
จองเยอะกัน
เราไปหาเราแป๊บ ชิโรยาชะ
อยู่กับแมวเข้า
ชิโร่ไปเที่ยวบ่อยนะช่วงเนี้ยมึงอะ มึงมีแฟนยังชิโร่
มีนะครับไม่ผมกลับบ้านนะไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะลุง
เย็ดเย็ดเย็ด ไอ้เต๋ เต๋ เต๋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 
ว่าไง
มึงขอกูอยากได้คำถามถามไอเวสบ้างได้ไหม ขอคำถามหนึ่งไอเวสได้ไหม
ถามอะไร
กูขอเหอะ
เดี๋ยวไปนึกมาก่อน
อะไรก็ได้ให้เวสอ่ะ
เดี๋ยวไปนึกมาก่อน
ไอเวสมันยังไม่เคยโดนคำถามเลย
ลุงขึ้นมาลุงพาไป
ถามเลยลง
พาไปแฮกขี้หู
ไม่มันมีคำถามอยู่ไอ้เหี้ยเป็นคำถามที่มึงแบบต้องไปลบนู่นนี่นั่นน่ะถามไอ้ออนเดี๋ยวออนก็โดนมาแล้ว ใช่ป่ะออน
ลุง
มีกูมีออนที่โดนใช่ไหมคำถามอ่ะที่มันถามถามคำถามมาเนี่ย
อ๋อใช่ใช่โดนละโดนไปละ
เฮ้ยผมกำลังจะซื้อไอดีว่ะเขาไอ้เหี้ยผมมาจะขอขอเขาก่อนไอ้เหี้ยแต่ ไอ้สัตว์เขาจะให้ผมโอนตังก่อนอ่ะมันจะโจรว่าไอ้เหี้ยพันห้าน่ะ คือ ไม่ พร้อมให้ก่อนใช่มั้งครับ คือถ้าได้ผมจบเลยราคา อ่ะกลางกลางได้ไหมอ่ะผมถาม อ๋อฟังอยู่ค่ะโอเค ได้หรือเปล่าครับฟังอยู่ ผมไลฟ์อยู่ใช่ <laughs> ก็ว่าแรงเกินเขาบอก <laughs> โอเคโอเค โอเคเดี๋ยวผมขอทำเมลแป๊บนึงพอดีผมซื้อ ไอ ดี ครับซื้อ ไอ ดี ซื้อ ไอ ดี ไอไอนี่ขอขอทำเมลแป๊บนึงนาทีนึง ขอสร้างเมลใหม่ก่อน ผมผมซื้อ ไอ ดี มาเลเวลห้าเดี๋ยวผมไปเริ่มเล่นใหม่ขำๆแบบว่า ไอ ดี นี้ผมจะทำให้ทุกคนดูว่า ผมไม่เติมเงินเป็นแสน ผมก็สามารถเป็น top พี วี พี ได้ อันนี้ขอขอเวลาทำเมลแป๊บ บัญชีอื่น หรือจะเอาเมลนี้ดีวะ เอาเมลนี้แล้วกัน สมัครเมลก่อน เอ่อ นะ
ลุงลุงอยู่ไหนครับลุง
ตั้งชื่อให้หน่อยดิซ้าย
เออว่าไงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคลุงโอเคครับ
ซ้ายตื่นเต้น ขวาหลับหมาดมึงดูเดนอนเงียบเลยเนี่ยมึงดูมันไม่คุยกับกูเลยเนี่ยไอ้บ๊อบนี่ ไม่เอาดีกว่าไอ้เฮียเนี่ยเดี๋ยวตัดออก กูจะเอาไอ้เจ้าที่มานั่งฝั่งขวา
อยู่ตรง
ขวาเจ้าที่ซ้ายบ๊อบบี้เย้
กดให้หน่อยวิ่งไป
โอ้โหซ้ายขวากูพร้อมรบ
โดนอะไรนี่
พร้อมจบกับแก๊งเล็ก
ไอ้แหลมไอ้แหลม
ไอ
ไอ้แหลม
จาน
ถ้าถ้าถ้าอยากถ้าอยากระบายอารมณ์ต้องมาที่ไหนอะ
ดีจีแก๊งนี้แม่งด่าเมื่อไหร่แม่งก็ไม่สวน
เพราะว่าอะไร
ไอ้เหี้ยเป็นที่ระบายอารมณ์ กูบอกเลยล่ะพวกมึงเนี่ยตัวรับแรงกดดันดีที่สุดกูชอบพวกมึงตรงนี้แหละโดนด่ากี่ทีพวกมึงก็ไม่สู้โดนด่ากี่ทีก็ไม่โต้ตอบ กูไม่รู้ว่าพวกมึงทำแก๊งให้พวกกูด่าทำไมนี่ตอนนี้นี่ มึงได้กูเข้าไปเนี่ยอย่างแรกกูเปลี่ยนชื่อแก๊งโคโมโดดากอน เค ดี เอ็ม จี โอ้โห ชื่อโคตรเท่ไอ้บ๊อบ
ไอไอแหลมโคตร
ที่รักที่รักขอขอเบอร์โทรศัพท์ที่รักหน่อยเดี๋ยวเขาต้องใช้เบอร์ที่รักว่ะ เออ เอ้ยเขาเขามีอยู่ไม่ต้องละอันนึง เออ กูเอ้ยแล้วมีประเด็นกับแมนซิตี้ด้วยเดี๋ยวเขาจะให้เขาเขาจะใจดีโอนเงินให้กูว่าที่รักเขาขอโทษนะ
เนี่ยบ๊อบบ๊อบลุกไหม
ที่รักมันส่งมันส่งรหัสสี่ตัวไปเมลที่รักอ่ะ ขอขอหน่อย
ตัวรองรับอารมณ์ไอ้บ๊อบ น้องๆในแก๊งก็รับหลังมึงไอ้ควาย ไอ้เหี้ยแคทเธอรีนไอ้มือปืนแคทเธอรีน ไอ้เหี้ยแคทเธอรีนยิงมัน แคทเธอรีนยิงมันใช่ไหมบ๊อบบ๊อบเพื่อนไอ้หนวดมึงจะคุยกับกูไหมนี่
ไม่ใช่กูซื้อขายไอดีอยู่
ยังยังนิ่งอยู่
กูซื้อไอดี
กำกำหมัดไอ้สัตว์
ไม่มีเหรอ
ไอ้บ๊อบมึงใส่กับกูไหมนี่นี่กูมาขอมึงเนี่ยกูขอให้มึงใส่กับกูนี่ บ๊อบ กูขอใส่กับมึงได้ไหม
อ๋อเขาใส่เขาใส่เบอร์ผิดโทษที
เฮ้ยอันนั้นนั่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 นมามาเข้าไปกดวอลแล้วมาเข้าไปกดวอลแล้วอีกแป๊บเดียวท้องกูเป็นรูกูบอกเลยรอบที่แล้วแม่งก็อย่างเงี้ยอันนั้นนั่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 นแข็งกระตุกแข็งกระตุกไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตบ
หนึ่งหนึ่งไหมเด้หนึ่งหนึ่งไหม
เขามี เอ็ม เค ทู นะระวังนะ
เออถ้าเป็นมึงมึงจะตบด้วยอะไรเนี่ย
มึงเอากับกูไหม กู พูดได้เหรอ มึงเอากับกูนี่มึงสองตัวเนี่ยมึงสองตัวเนี่ยเอาไหม
อ่ะดูได้ได้ปะ
กูจับมัดแดกไปข้าวต้มมัดเลย เอาไหมมึงสองตัวเนี่ยเหมือนของหวานอะ
อะไรพี่
มึงเอาไอ้เจ้าที่มาด้วย พรุ่งนี้มึงเอาไอ้เจ้าที่มาเดี๋ยวกูมาหาถึงที่เลย เข้าใจปะไอ้ควิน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 
เดี๋ยวกูมา
รถอยู่ไกลเดี๋ยวกูขึ้นรถไม่ทัน
เดี๋ยวกูมา
โอเครีบมานะ มึงไปเอาเจ้าที่มาด้วยนะเข้าใจปะที่บอกจะเอากูลงอะเนี่ยมึงเอากูออกจากเก้าอี้มึงอะให้ออกจากหน้าแลนดีจีมึงให้ได้ก่อนไอ้สัตว์เข้าใจปะ
เฮ้ยไอ้ข้าตายแล้วมั้ง
นะเงียบไอ้เหี้ย
ดูไป
นะมีตัวมีตัวแสดงมาเพิ่มฮัลโหลมึงอะไอ้หมวกแดง ไอ้หมวกแดง
เข้าอยู่นะ
เฮ้ย น้อง
เดี๋ยวมีคนยิงละ
น้อง โอ้ กูบอกแล้วพวกมึงอะตัวรองรับอารมณ์ไอ้เหี้ยสามตัวบาทไอ้หม่ำเท่งโหน่ง
อุ้ย
กูดูมึงเมื่อไหร่พวกกูอ่อนอุ่นใจจริงๆ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรเพราะว่าแลนดีจีคืออะไร
พวกมึง แลนดีจีคือที่รองรับอารมณ์ของทุกคนในแฟมิเลีย
<laughs>
อันนี้จริงทุกคนต้องรักที่นี่ ไม่ว่าใครจะโดนหัวแก๊งด่าหรือว่าโดนแก๊งเล็กตียังไงนะมานี่ด่าไอ้บ๊อบ ไอ้บ๊อบคือตัวรองรับอารมณ์ชั้นดี ด่าไปเถอะมีความสุขแน่นอนใช่ไหมบ๊อบ รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม
หลังเราปะ
เอางี้ถ้าถ้า
E I E I O
งั้นก็เป็นเพื่อนซีแล้วดิถ้างั้นคุยกันเข้าคอกันเนี่ย
เออรออะไรอ่ะโอ้ไอไอ้บ๊อบเนี่ยปกตินะถ้าถ้าถ้าตรงนี้ไม่มานะไอ้บ๊อบเดินกอดคอกูอะบอกแหลมเพื่อนรัก ช่วยมาคุมแก๊งให้กูหน่อยวะกูรองรับกดดันไม่ได้กูต้องเล่นปืนนี้ปืนกูก็ยิงไม่ค่อยโดน น้องๆก็ด่ากูเอาด่ากูเอาใช่ไหมบ๊อบ
ไอ้ยมึงลองพูดถึงไอ้เจ้าที่ดิไอ้แหลม
โอ้โหไอ้เจ้าที่นี่ตัวควายเลยแหม
บอส
เข้าวอมาแอคอาร์สมาร์ทด็อกยศมึงใหญ่อะโดนกูตบยศล่วงไปเลยเด้
ปืนก่อน
โดนกูลูดอะตอนแรกนี่แหวนนี่แหวนแหวนนี่ยกให้เป็นแหวนรุ่น
เออปืนมันไม่โดน
ดาวนี่แผลบแผลบมาที่นิ้วกลาง
มึงไอ้วันนั้นมันพูดกับมึงว่าอะไรไอ้แหลม
ยก มันบอกว่ามันจะเอามันบอกว่าเดี๋ยวผมคุยกับหัวมันมันมันคุยกับลุงอะมัน
กดปืนให้หน่อยดิ
ได้ได้รอนะ
มันพูดเดี๋ยวมันจะคุยกับลุงอะเอาผมออกแม่งยิ่งใหญ่สัตว์อะตอนแรกกูก็ชะงักนะ แต่กูลืมไปมันใส่แพมเพิร์ส ก่อนออกแก๊งไม่ได้ใส่แพมเพิร์สอยู่เลย
พี่พี่จงพี่ยิงผมไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยตัวขับฮอไอ้ตัวขับฮอ
เออ
ไอ้เหี้ยไม่เคยอยู่หน่วยภาคพื้นดินเลยเด้กูคิดว่าทหารอากาศไอ้ควาย ไม่ไปสอบนาซามาเข้าแก๊งน้ำเหี้ยอะไรอยู่แต่บนฟ้านะไอ้ควายฮะไอ้บ๊อบฝากไอ้บอยเจ้าที่ด้วยนะไอ้เหี้ยตัวตลกนั่นน่ะ แหมยิ่งใหญ่หูเดินนี่เบียดซ้ายเบียดขวาแบบแขนปัดปึ๊บปับปึ๊บปับ
ไม่ไม่แต่
เป็นไง
ออกออก
ตอนเข้าเข้าเข้าวอลมามีแท็ก
ก็ก็วันนั้นมันโชว์ก็วันนั้นมันโชว์ยศเต็มบ่าใส่มึงอะไอ้
แต่ตอนเข้าวอลมามีแท็ก เจเค ด้วยนะ
โอ้ยรอรอรออะไรแม่งเข้ามาแม่งเอาแท็กมาข่มด้วยแท็ก
แหลม
เจ เค มึงดูเอานะ ดี จี ไอ้เหี้ยเจ้าที่ยังไม่ใช้แท็กมึงอะ มึงดูเอาอะ
โอ้โห
มึงดูเอามันยังรัก เจ เค ขนาดไหนแก๊งมึงคงจะไปรอดหรอกไอ้ควายสมควรแพ้พวกกู
ต้องกดตัวนี้ให้หน่อย
เล็งอยู่ให้เล็งให้
ไอ้โง่ ไอ้ไอ้บ๊อบ มึงเริ่มขยับตัวนี้นั่นแน่หันหน้าหนีเขิน
แล้วแล้วถ้าแล้วถ้ามันบอกว่าแล้วถ้ามันบอกว่าก็ล่าสุดกูชนะมึงอะ
เอามึงเอารอบล่าสุดใหม่กับกูอีกสักรอบไหมมึงเอาไหม
แหลม
ไอ้เหี้ยกูด่าขนาดนี้พวกมึงยังไม่ตังหงิดใจออกมาสู้กูเลย ไอ้เหี้ยท้องกูอยากพุนแบบรอบที่แล้วว่ะไอ้สัตว์
ภูมิใจแล้วภูมิใจแล้ว
มึงแทงกูสิไอ้บ๊อบมึงช่วยเปิดให้น้องๆมึงเห็นน่ะมึงแทงกูเสร็จแล้วมึงพูดว่า แม่งบ่นเหี้ยอะไรวะ เอาแม่งเด้กูขอโชว์แบบนี้ได้ปะ
ไอ้เหี้ยแต่แต่แต่เวลาหัวหน้าโดนด่ามันมันต้องมีลูกน้องเด้งให้ไหมเหรอวะ
รออะไรลุงน้องนั่งขำคิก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 ไอ้เหี้ยหัวหน้าโดนด่าแก๊งไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย รออะไรอ่ะ
เออ
ดีจีไอ้โคโมโดดากอนไอ้แก๊งตัวเหี้ยไม่ใช่มังกร
จริงจริงเออ ดูหัวหน้าแก๊งโดนด่าไอ้เอออ่า
ไอ้จิ้งจกผงกหัวมีไอ้บ๊อบเป็นหัวหน้า ไอ้บ๊อบมึงอยากให้มังกรของมึงอะคือมังกรที่สมศักดิ์ศรีปะมึงเอากูเข้าไปอยู่ ถ้ากูเข้าไปอยู่นะดากอนจะเป็นดากอน จริงๆ
อ่ะแล้วตอนนี้อ่ะ
กู ตอนนี้เป็นแค่หัวไฟหงงูเหลือม
ไอสัตว์เอ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้บ๊อบไอ้ไอ้หัวไฟหงไอ้แก๊งงูเหลือม <laughs> อาเพียวไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้ยมึงพูดถึงไอ้เจฟนี่ไอ้เจฟไอ้เจฟไอ้เจฟ
โอ้ไอ้ไอ้มันไปไหนแล้วนี่อ้าวไอ้เจฟพาสาวไปขั้วไหนแล้ววะไอ้บ๊อบมึงก็ดูนะแก๊งมึงคงรันนะไอ้เจฟมันยังเอาสาวหนีอ่ะ ไอ้บ๊อบ ไอ้เจฟอะตามไอ้เจฟมาด้วยได้ไหมบ๊อบ แหมปกป้องน้อง
คอแห้งไหมนี่คอแห้งไหม
รักน้องนะมันเหรอ
มึงอ่ะ
อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วพักแดกน้ำก่อน
ไอ้เหี้ยยาวไว้แหละอย่างนี้ยาววะ
โอ้ยอย่างงี้ยาวมีตัวตลกให้ผมนั่งด่าดิ ก็ดูว่าผมนั่งขนาดแลนมันผมยังนั่งคุยกับมันเป็นเพื่อนนะไอ้บ๊อบอะ โอ้ย ลุงนั่งกลางเลยครับ
มันกิฟอะไรให้มึงไงไอ้แหลม
ไม่มึงคุยเลยมึงคุยเลยกูนั่งด้วยกูแค่อยากนั่ง
อ๋อ
ไอ้แหลมมันกิฟ
กินน้ำอะ
เฉยๆกูเบื่อ
อะไรให้มึงไงไอ้แหลม
กินชานมอะมันกิบชานมให้ผมมึงไม่ต้องกิบให้กูกูแดกกูแดกมาเยอะมากอะเกือบสองร้อยชุดอะกูแดกจนเบาหวานจะแดกขาอยู่แล้วตอนนี้ โหลบ๊อบ <coughs> เอางี้เดี๋ยวกูจะลองรับบทเป็นหัวหน้าแก๊งให้มึงดู <coughs> ดีจี วันนี้ เจ เค มาหาเรื่องนะเว้ย
เอาตังค์ให้หน่อยเดี๋ยวเอาไว้พี่ตั้มช่วยฟาร์ม
เอาไงดีวะ ใส่แม่งเลยดีกว่าใช่ไหมบ๊อบ
ไอดีนี้
แบบนี้ชอบไหม
โอนตังค์
โอ้บ๊อบมึงไม่คุยกับกูจริงเหรอบ๊อบนี่กู
ไม่เอาแบบเอาแบบเถื่อนๆมืดๆกว่านี้เดี๋ย
ได้ได้ได้มืดมืด เถื่อนเถื่อนมืดมืด <coughs> เฮ้ยเดี๋ยวถ้า เจ เค มาแหลมมาแทงแม่งเลยนะจากบอสแหลมเย้ กูดูหล่อว่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะดูเดไอ้บ๊อบน้องมึงยังไม่ช่วยมึงอ่ะกูด่ามึงขนาดนั้นน้องมึงยังวิ่งหนีเข้าแลนนะ แล้วเดี๋ยวก็เข้าไปกดวอนะนั่งนินทากูกันแวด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 แหมไอ้แก๊งรับหลังไอ้ไอ้หัวไฟหงไอ้เหี้ยไอ้แก๊งงูเหลือมไอ้อาเพียวไอ้เด็กเหี้ย ไอ้หนวด เว้ย
เอ้ย
ไอ้บ๊อบ
<laughs>
โอ้โห ไอ้หัวขาว
เอ้ยลุง
ไอ้บ๊อบ กูเรียกไอ้บ๊อบเหมือนเดิม
โอเคโอเค
ไอ้บ๊อบมึงกับกูไหม แบบมึงเอาอย่างงี้ดีกว่า ไหนๆก็ไหนละเราจัดแบบ คอนเสิร์ตไหนปะมึงกับกูใส่กันตัวต่อตัวแล้วให้คนในแก๊งอะยืนล้อม
มัดมีดไหมมัดมีดไหมมัดมีดไหม มัดมือ
ได้มัดมือแทงเลยครับลุงมัดมือแทงเลย ถ้าแพ้ต่อไปนี้ดีจีมต้องตกอยู่ในอนานัตตีนกูเอาไหม
แล้วถ้าชนะ
มึงถ้าชนะ กูกูไม่ให้อะไรมึงอ่ะกูอยากได้อย่างเดียวกูเป็นพวกขี้เอาอย่างเดียวกูกูไม่เคยให้ใครมึงเอากูไหมบ๊อบ น่ะเห็นนะกูท้ามึงเดี่ยวมึงยังไม่เอาเลยมึงเป็นหัวหน้าแก๊งภาษาอะไรวะหัวหน้าแก๊งนี่ต้องใจถึงเหมือนลุงกูนี่
ใช่ไหม
เออจริง
ไอแหลมกูไม่เคยกูไม่เคยกูไม่เคยกูไม่
อ่ะยกตัวอย่าง
เอา
เคย
ไอ้แต่งงเรื่องนึงเว้ยแหลมคือปกติเวลามีคนด่าหัวหน้าแก๊งอาจจะคนในแก๊งจะเด้งให้ตลอดถูกป่ะแหลม
ครับ หลอก สะกิดลุงกูดิกูตบล่วงหมดอะมาดิ
มึงดูข้างหลังดิมึงดูข้างหลังดิมึงดูข้างหลังดิ
แต่จริงจริงนะ
มึงสามโต พวกมึงไม่ได้อยู่นิ่งอะกูด่าหูพึ่งอะ
นั่นไง
ไอ้เหี้ยสามตัวบาทไอ้หม่ำเท่งโหน่งมึงเดินมานี่เด้มาซิโลลาบตะกูเด้แล้วบอกกูว่าพี่แหลมครับปล่อยพี่บ๊อบไปเถอะครับเดี๋ยวกูปล่อยให้มึงเดินมาทำอย่าง ตอนเนี้ยขี้หูเต้น คนในประเทศวะ
ที่รัก
มึงรู้ไหมมึงคือที่
ที่รัก
คนในแก๊งกูนะเว้ยโดยเฉพาะไอ้เนวเนี่ยตอนได้ด่ามึงเนี่ยมีความสุขมีความสุข
มานี่เด้
มันมองมึงเป็นตัวตลกอะไอ้ควาย
แล้วถามไหมว่าเนวติดอะไรเปล่าถามด้วยนะไอ้แหลม
เออ มึงเอากับเพื่อนกูไหม
เดิมพันไหม
มึงเอากับเพื่อนกูไหม
อะไร
หมื่นหนึ่งเอาเปล่า
มึงตัวตัวกูกลัวกับกูไหม
ไม่ไป
ฮะมึงเอาไหม
โอ้หมื่นหนึ่งก็เยอะ
มึงตกเวลาตุงติงกับกูเนี่ย
แทนแล้วต้องเด้ง
แล้ว
ไม่
แทนแล้ว
เออเนี่ยมึงไม่ต้องไก่เนี่ยว่ามึงกับกูเนี่ยเอาไหมไอ้บ๊อบมึงเอาไหม
เท่าไหร่
มึงเอาไหมบ๊อบ
<laughs> มึงยิ้มทำไมอ่ะ
มึงจะเอากูที่เขาชีเปลือยหรือจะเอากูตรงนี้
ก็เขาเพิ่งซื้อไอดีมา
หรือจะครึ่งทาง
ก็ต้องไปจ้างพี่ตั้มเล่นอีกต้องจ่ายเงินพี่ตั้ม
เอาไหมบ๊อบหลังแลนเขียวว่ากูไหมมึงอะไม่มีที่ใครไม่มีแบบ
เท่าไหร่
ก็ประมาณหมื่นหนึ่งอะ
อะไรมาเกี่ยวข้องแก๊งมึงกับแก๊งกูคนละสิบคน
ก็หมื่นหนึ่งไง
มึงเอาไหม
งั้นถ้ามึงชนะหมื่นหนึ่งถ้ากูชนะกูเอาเท่าไหร่ก็ได้
มึงเอากับกูไหมบ๊อบ
โอ้โหก็เฮี้ยแล้ว
กูท้าขนาดนี้มึงยังไม่สู้กูเลยเหรอ
ให้สองหมื่นอะ
ไม่
มึงยุบแก๊งเถอะไปทำครอบครัว ครอบครัวหัวเฟย
สี่หมื่นขาดตัว
เออไม่ผมไม่ได้ไม่ได้เติมผมมาจะจ้างพี่ตั้ม ผมไม่ได้เติมผมจะจ้างพี่ตั้ม
เอาไหมไอ้บ๊อบ แก๊งมึงเนี่ยแหม
จ้างพี่ตั้มเล่น
เป็นหัวเมืองเหรอครับเป็นหัวเมืองเหรอครับเออกูเก่ง
รู้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูไอดีผมซื้อมาเพราะอะไรถึงราคาพันห้า
กูมันนามันโหลกูจะเป็นหัวเมืองอะ เนี่ยกูอยากลองกับมึงเนี่ยมึงเอาไหมกูถ้าถ้าถ้ากูแพ้กูไม่เป็นหัวเมืองก็ได้มึงเอากับกูไหมบ๊อบ
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เพราะอะไรเดี๋ยวให้ดู
วันนี้จะยิงให้ร้องเลย
มาแน่เงียบ
เดี๋ยวผมมาเฮ้ย
เดี๋ยวกูตบหนวดหลุดยัง
หาเล่นมึงไม่มี
มึง
เงียบอีก
ไม่ไม่ไอ
ฟอร์มแล้ว
อย่าอ้างแล้วกันว่าแบบ
ไอตัวไอตัวเก็บอารมณ์หนีไปแล้วไอตัวหัวร้อนง่ายๆ
ตัวคนนั้นเจ็บคนนี้เจ็บแพ้
รออะไรอ่ะปิปปาดาตอนแรกแม่งเดินไปกดวอลแม่งกะแบบ
หนีไปแล้ว รออะไรอ่ะหนีไป
ไอเวีย
เอ้ยแทงเลยไหมจันบ๊อบเลยส่งซิปขยิบตาขวา
แล้ว บอกเออกูไม่ฟังแม่งแล้วไอ้เหี้ยไปดีกว่า
วันนี้ฮาลันแฮตทริกคอยดู
มันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน
ไอตัวหัวร้อนง่ายหนีไปแล้ว
มึงเอากับกูไหมดิ
คือวิธีทำของเขาที่เขาทำมาเนี่ยคือเขาทำแบบว่าปั๊มใช้ไอดีหลายๆไอดีแล้วก็สุ่มให้ได้
ไอ้บ๊อบ บ๊อบ รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม
หลับแล้ว
ของ
E I E I O
สิ่งที่ออก
หลับแล้วหลับแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่มันดูกูสบายใจขนาดไหนมันดูกูจนหลับเลยนะบ๊อบบ๊อบ
แต่มันจะมีพวกขายมีไอดีเป็นลูกแก้วด้วยนะ
บ๊อบมึงตื่น
ไอดีลูกแก้ว
มึงตื่นมาใส่กับกูก่อนบ๊อบ
เฮ้ยแต่ข้างหลังเพิ่มมาคนหนึ่งนะ
ชีวิตนี้ถ้ากูไม่ได้ใส่กับมึงเนี่ยใช่เหรอตัวไหน
ข้างหลังเพิ่มมาคนหนึ่งนะ
แน่เรียกพวก
ถ้าดูที่ไหนอะ
ตามจริงคือสาม
ดูที่ไหน
นี่ขนาดมึง
ดูบนห้อง
ดูในมือถือเหรอดูในนี่เหรอ <coughs> มันมันถ่ายถ่ายที่ไหน
ทูไง
True Vision โอเค
ไอ้เจ้าที่
นี่ตัวไอตัวยศเต็มบ่ายศเต็มบ่า
เออไอไอไอท็อปวัน เจ เค มันอยู่ไหนไอ้เจ้าที่นะไอ้เหี้ยแพมเพิร์ดอะ
แท็กยังเคใช่ไหม
ไอ้เหี้ยแพมเพิร์ดอะ ที่มันเป็นแรงหนึ่งเพราะว่ามันเป็นตัวขับฮอมันอยู่บนสูงสุดไงมันอยู่สูงสุดเลยมันไม่เคยเหยียบพื้นดินมาไฟกับชาวบ้านเขาเลยไอ้เหี้ยเจ้าที่อ่ะ ฮะไอ้เหี้ยแพมเพิร์ดน้อย
และ win rate การเดิมพันฟุตบอลของลุงดีจัดได้ดีจริงนะ
<laughs> มึงเอากูไหมนี่ ไอ้บ๊อบ
ลูกแก้วละแปดร้อยอ่าใช่
ว่ามึงเงียบแปลกๆนะ
ลองคุยกับเพาะลองคุยกับเพาะลองคุยกับ
ลูกแก้วละแปดร้อย ใช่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 ลูกแก้วละแปดร้อย
คุยกับใครนะ
คุยกับ
อ๋อ
แต่ผ้าคลุมผ้าคลุมอ่ะรู้สึกว่า
ปี้บอก
บ๊อบครับ
จะได้ยากได้ยากกว่าลูกแก้วมั้ง ไอ้ที่ไอดีที่อะไรเต็มไปหมดเลยเอ้าไอ้สัตว์ เอ้ากูเข้าไอดีอะไรเนี่ย
แหลมในการเรียกในการ
ได้ได้ โอเคโอเค พี่ครับ
เอางี้เรียกเรียกชื่อเรียกชื่อบ๊อบดิ
ได้บ๊อบพี่พี่พี่บ๊อบ
อ่าเลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่ง โอ้โหเลเวลสองอ่ะ
พี่บ๊อบครับ
เลเวลสี่อ่ะ
ไอ้เหี้ยบ๊อบมึงจะคุยกับกูไหมนี่สมมุติถ้ามันไม่ตอบ
เร็วห้า
เลเวลห้า
ไอ้โอ้โห ไอ้สัตว์ไอ้แม่งไม้สัตว์แล้วถ้าเวลห้านี่มันไม่ปลอดภัยครับ เอาเป็นว่าไอ้บ๊อบมึงจะ
มาดริดชนะอยู่แล้ว มาดริดอ่ะ ยังไงมาดริดก็กินเต็ม เฮ้ยมันต้องกดอันไหนวะชแวบไอดีหรอหรืออันไหนวะเนี่ย อ่าเขาโอเค แล้วผมสมัครเบลใหม่ด้วยเลย อ๋อ
แต่อีกสักพักอะต้องรอไอ้เหี้ยเจ้าที่อะไอ้ไอ้ตัวแบบแหลงใหญ่อะโอ้ใหญ่จัดอะขนาดแท็กดีจีมันยังไม่ <laughs> มันไม่แลมึงหรอก ไอ้บ๊อบจริงๆเนี่ยเหมือนนั่งปรับทุกข์อะ
เนี่ยไอดีที่มีผ้าคลุมครับ และเลเวลห้า Hardcore Legend ชื่อสีแดงน่าจะเป็น Legend เลเวลห้าก็นั่นอ่ะกูใช้เวลาอีกประมาณครึ่งศตวรรษอะในการที่
เอาไหมเนี่ยเพื่อนกูก็อยู่นี่
คมนะวัดวัดมีดวัดคม
มึงเอาเพื่อนกูไหม
<laughs> ที่จะเล่นแต่เยี่ย
มึงจะเอามีดเอาไม้เพื่อนกูพร้อมสนองให้มึงหมดนี่เพื่อนกูเนี่ยเทพสงครามไม่สัตว์
เห็นแล้วเหนื่อยว่ะ
มึงเอาไหมหรือมึงจะด่าแข่งกับเพื่อนกูหนึ่งหนึ่ง เพื่อนกูนี่หายใจทางเหงือกนะไม่ได้ทางปอด
ไม่คำคำคำด่า
ถ้าอย่างไรต้องเติม Battle Pass แต่ Battle Pass ไม่แพงเติมไม่แพง จะดี season แล้วด้วยใช่
เอาของพี่เนียวไง
Battle Pass ไม่แพง Battle Pass ไม่แพง
Qinghe's got quite a few outsiders lately. What that old man said about fortune and misfortune does make you wonder.